สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อความรักที่ดีที่จะโคจรมาพบคุณ มีมาให้เพื่อนๆทั้งหมดสามกองให้เราเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลยแน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคนใดหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปเริ่มฟังกันเลย กองที่หนึ่งนะคะใครเลือกพลังงานกองนี้ค่ะมาดูกันค่ะว่าความรักที่ดีที่กำลังจะโคจรมาพบกับคุณมาดูกันซิว่าเป็นพลังงานอย่างไรนะคะเป็นพลังงานที่เข้ามาแบบจู่โจมกระทันหันเลยแล้วก็อาจจะต้องการที่จะมาจริงจังกับคุณแบบรวดเร็วนะคะแต่คนคนนี้ค่ะหรือว่าพลังงานความรักที่จะเข้ามาอาจจะไม่ได้เด่นชัดในเชิงของความสัมพันธ์แบบชู้สาวคำว่าแฟนอะไรแบบนี้เนาะแต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าอยากจะมาช่วยเหลือนะคะอยากจะมาเป็นฝ่าย support เป็นกำลังใจที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้กดดันกันเกินไปแต่ว่าเข้ามาแบบจู่โจมเลยนะ Knight ถือดาบที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะม้าตัวนี้ที่จะเข้ามาแล้วเนี่ยน่าจะเข้ามาเพื่อช่วยคุณน่ะช่วยให้คุณคลายทุกข์คลายโศกนะใครจะบอกคลายโรคคลายภัยนะคะคือคนคนนี้ที่จะเข้ามาเขาจะเข้ามาเพื่อทำให้คุณสามารถปลดปล่อยนะคะจากพลังงานลบหรือว่าพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขไม่สบายใจและคนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณลดพลังงานเหล่านั้นนะคะเขาน่าจะมาสร้างพลังงานบวกแล้วก็พลังงานที่ดีให้กับคุณได้เลยทีเดียว อืม แอบดูสิความรักที่ดีที่จะโคจรมาพบคุณเขา จะโคจรมาอย่างไรนะคะคิดว่าน่าจะมีเพื่อนหรือว่ามีใครบางคนน่าจะผ่านทางคนนะผ่านทางคนแปลว่าอะไรก่อนคือผ่านการแนะนำนะคะหรือว่าเป็นคนของคนที่รู้จักกันอะไรแบบนี้เป็นสังคมนะมาจากคนหมู่มากก็ได้นะคะหรือคนใกล้เคียงของคุณเองก็ได้แต่เด่นไปในเชิงของคนที่อายุเท่ากันหรืออายุมากกว่านะคะมากกว่าคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาแนะนำให้กับคุณได้รู้จักคนคนนี้นะคะความรักที่ดีค่ะเขาจะมาสร้างความรักหรือความสัมพันธ์แบบไหนให้กับเราเป็นความสัมพันธ์ที่ให้ความสุขกับคุณจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นพลังงานที่ทำให้คุณอยากจะ action หรือว่าอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเขามากขึ้นแล้วก็อาจจะได้คุยกันนะผ่านทางแบบช่องทางออนไลน์ต่างๆอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันด้วยนะคะเราเลยคิดว่าจะเป็นการแบบว่าพูดจาปราศัยนะมันไม่ได้เด่นในเชิงของการแบบจีบกันโดยตรงหรอกแต่ว่ามันเป็นการแบบคุยกันสร้างความร่าเริงครึกครื้นไปด้วยกันนะคะแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปในเชิงบวกมากขึ้นน่าจะได้มีการแบบพูดให้กำลังใจกันเยอะๆเลยนะอันนี้เอมี่เห็นเลยแสดงว่าเป็นความรักที่สามารถเป็นหนึ่งในแรง support อะแรงสนับสนุนให้กับคุณได้นะคะและความรักที่ดีอันนี้ค่ะจะสามารถพัฒนาหรือสานต่อได้ไหม คือไนท์ถือถ้วยขึ้นมาพร้อมแปดดาบอะเราคิดว่าคือถ้าดูจากพลังงานไพ่นะก็ต้องพูดก่อนว่ามันค่อนข้างดูยากนะคะว่ามันจะพัฒนาสานต่อได้อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลที่คุณยังโฟกัสที่ตัวเองอยู่หรือว่าคุณอาจจะยังมีเกราะป้องกันในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะคะดังนั้นสิ่งที่คุณควรพึ่งพาก็อาจจะเป็นโชคชะตานะที่อาจจะมาสร้างทำให้เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคฉันจะเปิดใจให้กับเขาฉันจะเอ่อให้โอกาสจริงๆแล้วแหละกับตัวเองด้วยนะคะมันเหมือนกับมันต้องมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าเออถ้าฉันไม่มีรักครั้งนี้ฉันอาจจะเสียใจไปตลอดก็ได้คำแนะนำจากไพ่ค่ะที่อยากจะบอกเพื่อนๆกองนี้เลยก็คืออะไรเธอต้องอยู่กับปัจจุบันให้มันมากขึ้นนะคะอะไรก็ตามแต่มันไม่มีอะไรที่มันแบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แย่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีหรอกคือไพ่ต้องการจะบอกว่าเธอความรักที่ดีมันไม่จำเป็นที่ต้องดีทุกเรื่องดีทุกด้าน perfect ทุกอย่างเก็ตว่าคุณเลือกได้ก็จริงแต่ไพ่อยากให้คุณยอมรับความเป็นจริงด้วยว่าแล้ววันนี้คุณมีดีพอมากหรือยังที่จะได้มีคนรักที่คุณต้องการจริงๆนะคะมันเป็นเหมือนแรง support แรงสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะแสดงว่าความรักที่ดีที่กำลังจะโคจรมาหาคุณเนี่ยน่าจะเป็นความรักที่น่าจะเป็นพลังงานของการพึ่งพาอาศัยกันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่มีคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่มีเลยสามารถที่จะเออปรองดองกันได้อะไรแบบนี้ไพ่เชียร์ไหมคะกับความรักที่กำลังจะเข้ามาเจอคุณแหมมันเป็นสี่ดาบกับหกเหรียญเนาะ อืมคือพลังงานไพ่ก็อาจจะยังแบบสองแง่สองงามนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าดูแล้วคุณมีความสุขพลังงานไพ่ก็บอกว่าเออมันก็ไม่เสียหายที่จะลองลุ้นดูนะคะแต่ที่ไพ่ยังดูแบบเฉยๆอยู่แบบยังดูไม่เชียร์ยังดูอะไรแบบนี้เป็นเพราะว่าตัวคุณเองค่ะอาจจะยังมีตัวเลือกอื่นได้นะหรือว่าตัวคุณเองอาจจะยังชั่งใจก่อนนะคะยังไม่ได้อยากจะโฟกัสนะในเรื่องของความสัมพันธ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น อยากรู้พลังงานคุณหน่อยนะคะสองดาบกับหนึ่งดาบคือเราว่าเพื่อนๆกองนี้อาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนจะมั่นใจในตัวเองแต่ไม่ค่อยมั่นใจเป็นคนที่หาข้อมูลมากๆใช่ป่ะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจด้วยนะคะหรือว่าถ้ามันไม่ถึงที่สุดอะฉันก็จะยังไม่ action อะไรมันเลยทำให้คุณดูแบบเฉยๆดูไม่ได้แบบรีบร้อนไม่ได้เร่งเร้าตัวเองให้มีแฟนซึ่งดีแล้วนะคะคุณดูไม่ได้เปิดใจให้กับใครเท่าไหร่ แต่กับความรักนี้ที่โคจรมาพบคุณค่ะเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันขัดแย้งกันน่ะก็คือเวลาเขาเข้ามาบอกแล้วว่าเขาจะเข้ามาแบบจู่โจมเนาะดังนั้นคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบ comfort หรือสบายใจมากๆหรือว่าไม่ได้รู้สึกที่จะแบบว่าเออดีอ่ะเพราะว่าแว็บแรกที่เจอกันคือ first impression มันอาจจะไม่ได้ดีนะคะแต่ว่าพออยู่กันไปเรื่อยๆหรือคุยกันไปสักระยะหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าเออคนคนนี้เขาทำให้คุณได้มีการเปิดเปิดโอกาสนะหรือว่าได้ทำให้คุณเปิดโลกทัศน์อะไรที่มันกว้างมากขึ้นนะคะซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้นหรือเข้าใจตัวเองมากขึ้นก็ได้ไพ่เลยอยากจะบอกคุณว่านะคะอืม ก็อยากจะบอกว่าก็ต้องรอรอดูลองดูต่อไปอ่ะคือคุณให้คุณมั่นใจในตัวเองก่อนนะว่าความรักที่ดีที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยอาจจะเข้ามาในเวลาที่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกจังหวะนะคะหรือเข้ามาในจุดที่เขาจะมาช่วยเหลือคุณบางอย่างให้คุณแบบดีขึ้นใช่ป่ะแต่พอหลังจากที่คุณดีขึ้นแล้วคุณรู้สึก happy ขึ้นแล้วอ่ะก็อย่าลืมเขาละกันในวันที่เขามาช่วยคุณในวันที่คุณลำบากนะคะเพราะว่าไพ่อยากจะแนะนำนะว่าคือถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเออฉันควบคุมได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเขาต่อไปก็ได้คุณก็เลยอาจจะเปลี่ยนไปนะคะหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าต้องการเขาแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะคุณจะค้นพบตัวเองเลยว่าในวันหนึ่งที่เขาเข้ามาใช่ป่ะแล้วเป็นความรักที่ดีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณอะแล้วพอวันหนึ่งคุณไม่ได้สนใจเขาแล้วพอเขาหายไปวันนั้นแหละคุณจะเริ่มคิดถึงเริ่มรู้สึกแบบว่าเอออยากให้เขาคนนั้นกลับมาในชีวิตของเราจังเลยอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นที่ทางไพ่ก็เลยบอกแล้วว่าเออความรักที่ดีของคุณเนี่ยเออมันจะเข้ามานะเข้ามาแบบจู่โจมเข้ามาแบบทันด่วนเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องรู้เลยก็คือเวลาเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงจริตเราหรือว่าไม่ใช่เป็นเวลาที่เราสนใจพอดีนะคะแต่ให้คุณเปิดใจรอเอาไว้เลยนะแล้วก็รู้เอาไว้เลยนะคะว่าเนี่ย เธอไม่ต้องห่วงนะเธอเลือกเมื่อเธอมั่นใจ อดทนนะคะแล้วก็ให้กับ give yourself the best ก็คือให้อะไรที่กับตัวเองที่ดีนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าต้องรู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองก่อนซึ่งไพ่ Oracle ก็ค่อนข้างสอดคล้องนะกับไพ่ Tarot ที่เปิดไปนะคะดังนั้นกองนี้ถ้าเรามองว่าความรักที่ดีที่จะโคจรมาพบคุณน่าจะเป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ปรึกษาที่ดีหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตของคุณนะคะอาจจะไม่ได้เด่นในเชิงของเนื้อคู่เนื้อใจประมาณนั้นแต่ว่าน่าจะเด่นในเชิงของการเป็น partner นะคะการเป็น buddy ที่ดีให้กับคุณก็แล้วกันนะคะแล้วก็คนคนนี้น่าจะทำให้คุณได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวคุณเองมากขึ้นหรือทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะคนถ้าคุณใจร้อนคุณอาจจะใจเย็นลงเมื่อเจอคนคนนี้หรือถ้าคุณเป็นคนใจเย็นแบบเฉยเมยมากๆเลยคุณอาจจะรู้สึกแบบว่าเออฉัน active มากขึ้นก็ได้นะคะยังไงก็เปิดใจเปิดรับพลังงานที่จักรวาลกำลังจะมามอบให้กับคุณก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เลือกกล่องนี้ด้วยสวัสดีค่ะ กองที่สองนะคะมาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้ความรักที่ดีที่กำลังจะโคจรมาพบกับคุณ <laughs> ความรักที่ดีที่จะโคจรมาพบกับคุณน่าจะเป็นความรักที่โชคชะตากำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นการกำหนดเพราะว่าคนคนนี้น่าจะแอบมองคุณมาในระยะเวลาใหญ่ๆเลยด้วยนะคะแล้วเขาคนนี้น่าจะอยู่ห่างไกลจากคุณด้วยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบอดีตชาติย้อนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนี่มันพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสหรือไม่นะคะฉงนใจจริงจังเอ่ยนะ <laughs> ต้องเอิ่งเอ่ยไปด้วยทีนี้ค่ะเราดูจากไพ่แล้วบอกว่าความรักที่ดีที่จะโคจรมาพบคุณน่าจะเป็นจังหวะของโชคชะตาที่อยากมามอบคนคนนี้ให้กับคุณให้คุณได้ร่วมทุกข์แล้วก็ร่วมสุขไปด้วยกันทำไมถึงบอกว่าร่วมทุกข์แล้วมันจะเป็นความรักที่ดีเอมมี่ช่วยไขข้อสงสัยตรงนี้ให้กับเราหน่อยได้ไหมนะคะคือคนคนนี้เขาจะไม่ทำให้ชีวิตของคุณจำเจค่ะเขาน่าจะมาเป็นอีกคนคือเขาน่าจะเป็นความรักที่ทำให้คุณได้ปรับตัวปรับใจนะคะหรือว่าอาจจะได้มีการ ดึงดูดพลังงานบางอย่างนะที่อยู่ใต้จิตสำนึกของคุณน่ะให้มันดีมากขึ้นได้นะคะเราคิดว่าคุณกับคนคนนี้น่าจะพอแบบรู้จักกันอยู่แล้วหรือว่าอาจจะเคยเจอกันอยู่แล้วและตอนนี้กำลังจะได้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอารมณ์เหมือนกับว่าคนไกลอ่ะได้กลับมาใกล้กันนะคนที่คุณไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยมันจะมาเจอกันได้เนี่ยแหละกำลังจะได้เจอแล้ว ความรักที่ดีนี้ค่ะจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนคะเอมมี่ลองแบบ ละเอียดขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมนะอยากรู้อยากรู้ เราว่านะคะน่าจะเป็นการแบบทำงานด้วยกัน ได้ทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันนะคะมีโอกาสในการปรึกษาหารือกันช่วยเหลือกันในเรื่องบางอย่าง คุณหรือเขาคือเขาอาจจะมีความเก่งในด้านใดด้านหนึ่งที่คุณต้องไปปรึกษาหรืออาจจะเจอกันในจุดที่แบบพบรักกันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะเหตุการณ์นี้มันเป็นโชคชะตานะแสดงว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่เคยเป็นโดยปกติสมมติบางคนเขาคุยกันแล้วเราก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนแต่อันนี้ของเราคือมันไม่น่าจะเป็นแฟนกันได้เลยมันไม่น่าจะพบรักกันได้เลยอะแต่อยู่ดีๆก็เป็นอะไรที่แบบได้มาพบรักกันแบบนี้นะคะเออช่างน่าฉงนสนใจจังเลยเขาคือใครคะความรักคนนี้ค่ะคนคนนี้ความรักอันนี้เขาคือใครพอบอกได้ไหม นะเนี่ยโหมันแบบบุพเพก็ได้นะมีพลังงานของหยินหยางด้วยนะคะ และเราคิดว่า คือถ้าดูแค่ไพ่เลยอะแบบ คือเขาน่าจะไม่ใช่คนที่คุณนึกถึงเลยจริงๆเป็นอาจจะเป็นคนที่เด่นดังก็ได้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ popular มากๆเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมาถึงเราอะ ฉันใช้คำนี้เลยเหรอเออคือเป็นพลังงานที่แบบตามหากันจนเจอประมาณนี้เลยแล้วก็มีอิทธิพลของแปดดาบเขาน่าจะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะแล้วก็มี ความแล้วว่าเขาน่าจะมีแบบจุดอิทธิพลของการเป็น เซเลบอะเออเซเลบหรือว่าเป็น จุดที่แบบมีความเก่งกาจนะคะมีคนให้ความเคารพนับถือมีคนให้ความชื่นชมตัวเขาได้นะคะความรักคนคนนี้นะภายนอกจะดูดีมากๆไม่ได้บอกว่าภายในไม่ดีนะแต่ว่าเวลาที่คุณเห็นเขาอะคุณจะดูเลยว่าเอ้ย grooming เขาดีเขาดูมีเสน่ห์เขาเป็นคนดูน่าเข้าหาแต่เข้าถึงยากแต่เขาเข้าถึงคุณคุณเข้าถึงเขางงปะคือคนอื่นนะอาจจะรู้สึกแบบว่าเออคนนี้ดูเย็นชาจังเลยแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เขาดูแบบ เข้าใจเราจังเลยเก็ตไหมมันมองกันคนละมุมนะคะเพราะว่าคนคนนี้เป็นความรักที่เกิดมาเพื่อคุณเออโอ้โหแต่ละแต่แล้ว เจอกันได้ไงคะเนี่ย อาจจะเจอได้จากการแข่งขันนะคะ และถ้าเราดูจากไพ่นะสี่ไม่เกินเจ็ดเดือนนี้น่าจะเจอแล้วนะสี่ไม่เกินเจ็ดเดือนที่คุณได้ฟังคลิปนี้นะคะคุณก็น่าจะได้เจอแล้วและพอคุณเจอคุณอาจจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเขาเหมือนคนที่เราเคยคุยเคยเจอกันเมื่อแต่ชาติปางก่อนหรืออาจจะคนคุ้นเคยที่เราเคยคุยเมื่อปีที่แล้วแต่จริงๆแล้วคุณกับเขาอาจจะไม่เคยคุยกันเลยก็ได้แต่ว่ามันเป็นเหมือนจิตใต้สำนึกแกนแม้บอกแล้วว่า Wheel of Fortune ขึ้นมาโชคชะตานำพาให้คุณได้เจอความรักที่ดีคนนี้แล้วความรักครั้งนี้ค่ะไปต่อได้ไหมคะเอมมี่ อ่าดูจากไพ่นะ มีพลังงานของ The World นะคะ ขออนุญาตซ่อนไพ่นิดหนึ่งนะ ขออนุญาตซ่อนไพ่นิดหนึ่ง เราคิดว่าถ้าดูจากไพ่แล้วอะไปต่อได้ ไปต่อไม่รอเราจ้านะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการไปต่อแบบยึกยือนิดนึง แปลว่าอะไรนะคะ คือไพ่คิงเหรียญอะมันดูมั่นคงมั่นใจมากๆเลย แต่วันวันที่เราต้องตัดสินใจแล้วเนี่ยบางทีคุณอาจจะรู้สึกเฮ้ยกังวลอะว่าเราจะสามารถเข้ากับสังคมของเขาได้ไหม เขาจะสามารถเข้ากับสังคมเราได้ไหม บอกแล้วว่าเขาอาจจะเป็นคน popular นะคะ คนมีชื่อเสียงในสังคมของเขาเองก็ได้ มันเลยจะทำให้การตัดสินใจของคุณจริงๆแล้วอะมันค่อนข้างแบบ sensitive นะ แต่ไพ่บอกเลยค่ะว่าถ้าเธอตัดสินใจไม่ได้ ฉันตัดสินใจให้เธอแล้วนะคะ ก็คืออะไรก็คือให้ดูค่ะว่าอดีตที่ผ่านมาการที่เราคุยกับเขาไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเป็นอย่างไรให้ดูที่ตัวเขาและตัวเรา ไม่ต้องไปแคร์สื่อนะคะ แคร์สังคมคนรอบข้าง อย่าลืมว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคน อย่าให้อิทธิพลของคนภายนอกนะคะ เข้ามามีบทบาทกับความรู้สึกหรือความรักของเรา ถ้าถามไพ่ค่ะไพ่เชียร์ไหมเก้าถ้วยเธอ ถ้าเธอมีความสุขลุยไปเลยจ้ะนะลุยไปเลยจ้ะจะไปรออะไร เออดูสิยังไงไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะพลังงานนี้ไพ่เชียร์นะแม้ว่าตัวคุณเองอาจจะไม่มั่นใจ <laughs> เห็นไหมคนเรามันไม่มีอะไรที่มันพอดีเลยนะคะ กองนี้ก็เหมือนกันนะคือคุณดูไม่มั่นใจในจุดที่คุณควรจะมั่นใจอะ่ะเออมันเหมือนเราอยู่ดีๆก็แบบไปโฟกัสกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะสิ่งเร้าบางอย่างมันอาจจะทำให้เพื่อนๆเอ่อกองนี้อาจจะรู้สึกแบบตึงเครียดนะคะหรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเออเอมมี่เราอาจจะไม่ไหวก็ได้ ไพ่เลยอยากแนะนำเพื่อนๆกองนี้ค่ะคืออะไรคะเออเข้าใจกันเถอะนะแล้วก็จงพยายามที่จะรู้จักกันและกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้คุณพยายามเนี่ยเขาเรียกว่าปรับตัวเข้าหากันแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่มันดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ให้ได้ และอิทธิพลของไพ่บอกเลยค่ะว่าสิ่งหนึ่งสำคัญที่เห็นเลยคือคุณกำลังจะรอคอยความสำเร็จนะคะรอคอยความสุขที่มันกำลังจะได้ครอบครองแล้วเรียบร้อยขอดูพลังงานคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ Detox อืมโอ้โหเป็นพลังงานของการพักผ่อนเลยแสดงว่าคนคนนี้ น่าจะเข้ามาเพื่อทำให้คุณได้แบบ ผ่อนคลายตัวเองนะคะแล้วก็เขาน่าจะเป็นคนคนเป็นความรักหนึ่งที่ทำให้คุณได้ มีความสุขนะทำให้คุณสบายใจละกันนะคะมันเป็นจังหวะโชคชะตาที่คุณได้เจอกับคนคนนี้จริงๆและที่เรามองว่ามันดีนะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะได้เจอคนคนนี้หรือเจอความรักครั้งนี้ค่ะแต่คนคนนี้เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายทำให้คุณรู้สึกสงบนะคะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือน <laughs> จะบอก talk to God ฉันได้คุยกับพระเจ้าหรอไม่ใช่นะแต่มันให้อารมณ์เหมือนกับว่าเออคุณได้คุยกับคนที่เข้าใจคุณจริงๆและคุณก็เข้าใจเขาจริงๆนะคะเป็นพลังงานของเขาเรียกว่าหยินและหยางที่ดีมากๆเลยทีเดียวยังไงเอมี่ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดคุณเจอคนคนนี้แล้วก็อย่าลืมว่าอะไรคะคว้าไว้ให้ได้นะคะความรักที่ดีที่จะโคจรมาพบคุณเขาจะได้อยู่กับคุณไปอย่างเนิ่นนานนั่นเองเป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้ความรักที่ดีที่กำลังจะโคจรมาพบคุณ จะเป็นความรักแบบไหน ความรักอย่างไร เป็นความรักที่ดูแบบ ต้องพยายาม <laughs> โถโถถังกระบังถ้วยนะคะ ความรักที่ดีที่จะโคจรมาพบคุณน่าจะเป็นคนคนหนึ่งที่เรียลมากๆ จริงมากๆเลยก็คือเขาอาจจะไม่ได้มาแบบว่าชิลๆสบายๆ แต่เป็นความรักที่ทำให้คุณต้องพยายามนะ พยายามในการเข้าหากันมากขึ้น พยายามในการที่จะดูแลกันและกันมากขึ้น พยายามในการที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่เจอร่วมกันมากขึ้นนะคะ คือเรามองว่าความรักที่ดีเนี่ยมันเหมือนกับว่าบุกฝ่าบุกป่าฝ่าดงไปด้วยกัน คือไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร คุณทั้งคู่พร้อมที่จะพยายามสร้างโอกาสแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีไปด้วยกัน แม้พอเป็นพลังงานความรักที่ดีแล้วเนี่ย มันเหมือนเนี้ยต้องต่อสู้กับความเครียด ต้องต่อสู้กับภาวะแห่งความแบบกังวลใจ เพื่อให้มันมั่นคงมากขึ้น เก็ตไหม แสดงว่าความรักที่ดีของคุณเองอะค่ะ อุปสรรคมาก่อนความสมหวังความสำเร็จ นะ ดังนั้นมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นหนึบมากๆ เมื่อคุณทั้งคู่สามารถฝ่าฟันได้ สิ่งที่ทำให้คุณต้องฝ่าฟันหรือสิ่งที่ทำให้คุณเครียดแล้วก็กังวลใจมันคืออะไรคะ เราว่าคุณทั้งคู่น่าจะมีความแตกต่างกันมากๆ อืม มันเลยมีพลังงานของการแบบว่า เออ แล้วมันจะไปต่อกันได้ไหมนะคะ อันนี้คือความต่าง ความต่างแต่ลงตัว อ่า ฐานะความเป็นอยู่น่าจะแตกต่างนะคะ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตน่าจะแตกต่าง เพื่อนสังคมคนรอบข้างน่าจะแตกต่าง มีคนกีดกันกับความรักที่ดีครั้งนี้ของคุณนะคะ ทำไมพลังงานไพ่ถึงขึ้นมาบอกเราแบบนี้คะ เอมมี่ เราอยากรู้ แอบดูหน่อยสิ คือเราว่ากองเนี้ยมันเหมือนกับคุณทั้งคู่อาจจะต้องเข้าใจก่อนว่า โลกใบเนี้ยนะคะมันกว้างใหญ่เนาะสถานการณ์ที่เราจะเจอเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบ เอ่อ เป็นไปตามที่เราคาดคิดหรือคาดการ เท่าไหร่ เวลาเนี่ยแหละที่จะเป็นตัวช่วยทำให้ คนรอบข้างของคุณเข้าใจเขาคนรอบข้างของเขาเข้าใจคุณ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงมากๆเลยอะ อันนี้คือไม่ใช่โลกแห่งความฝันเลยนะนี่คือโลกแห่งความจริงเลย คุณไม่ได้มีความรักที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะแต่มันไม่ถึงขั้นกับหนามกุหลาบที่โรยไว้นะแต่ให้อารมณ์มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีวัชพืชขึ้น นะพอมันมีวัชพืชขึ้นคือคุณต้องช่วยกันกำจัดช่วยกันทำลายมันไปซึ่งการทำลายเนี่ยมันอาจจะมีทั้งทำลายไปแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่หรือทำลายไปแล้วมันก็หายไปเลยก็ได้หรือวัชพืชนั้นอาจจะสร้างประโยชน์ให้กับต้นไม้ที่คุณสร้าง ก็ได้ ดังนั้น ที่ไพ่ต้องการจะสื่อสารกับเพื่อนๆกองนี้เลยก็คือ ความรักที่ดีที่จะโคจรมาพบคุณ จะเป็นความรักที่ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน ใช้เวลาเป็นตัวช่วยตัดสิน เป็นความรักที่ดูแล้วไม่ได้หวือหวานะคะ ไม่ได้โรแมนติก แต่เข้าใจกันอย่างมาก เป็นความรักที่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว เป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกแบบอินไปกับความสัมพันธ์ หรืออยากที่จะพยายาม อยากที่จะอยู่บนโลกนี้ต่อไป เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันสุขสมหวัง ความรักนี้จะเป็นใครคะ เราว่าน่าจะเป็นคนที่ต่างจากคุณมากๆเลยจริงๆอะพลังงานความต่างกันมันชัดมากเลยนะ แล้วมีไพ่ The Lover ขึ้นมาด้วยนะคะ เรา เราเลยคิดว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามา น่าจะเป็นคนที่แบบ คือเหมือนคู่แท้เลยอะ เป็นคู่แท้ที่รอคอยกันมา เป็นคู่แท้ที่รู้เลยว่าเธอกับฉันเนี่ยต้องเป็นคู่กันแน่ๆเลย แม้ว่าจะมีปัญหาเยอะ แม้ว่าจะพ่ายแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังรู้ว่าเธอยังมีฉัน ฉันยังมีเธออยู่เสมอ คนคนนี้นะคะ น่าจะเจอกันผ่านทางการติดต่อสื่อสารการทำงานหรือการทำ activity บางอย่างร่วมกันก็ได้ และคนคนนี้ก็จะเกิดจากการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีมาร่วมกันอ่ะ สร้างเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาอุปสรรคร่วมกัน ก็คือไม่ว่าเราจะหนาวแค่ไหน ไม่ว่าเราจะเจ็บปวดแค่ไหน แต่เราก็ยังรู้ว่าอย่างน้อยนะ โลกใบนี้ไม่ใจดีกับเรา แต่เราก็ยังมีกันและกันให้ใจดีไปด้วยกัน เก็ตไหม ให้อารมณ์มันเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่อ่ะ เหมือนเจออะไรบางอย่าง มันเป็นประสบการณ์อะไรที่มันคล้ายกันมากๆ แล้วพอมาคุยกันมันก็เลยเข้าใจกันมากๆ พอเข้าใจกันมากๆ มันไม่ใช่ว่าเข้าใจกันแล้วจบไง แต่คุณทั้งคู่พยายามเข้าใจและพร้อมที่จะแก้ปัญหาให้เราทั้งคู่อ่ะรู้สึกอิ่มฟูในจิตใจมากขึ้น มันไม่ใช่แค่การเจอแล้วจบ ใช่ป่ะ แต่ว่ามันเป็นการเจอประคับประคองรักษาให้มันดีขึ้น แก้ไขให้มันดีขึ้นได้ด้วย นะ อื้อหือ ช่างน่าอิจฉา ความรักครั้งนี้ค่ะ ที่กำลังจะโคจรมาพบคุณ พัฒนาได้ไหมคะ มันจะไม่ได้ได้ไงถูกป่ะ พูดมาสักขนาดนี้แล้ว เอมมี่ คือจังหวะโชคชะตาก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะ มันไปต่อได้นะ แม้ว่าระหว่างทางมันอาจจะมีการแบบต้องปรับตัวปรับใจกันบ้าง มันอาจจะมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงไม่มั่นใจกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ มัน มันเป็นเพราะว่าคุณทั้งคู่อะรู้ว่ายังมีกันและกันอะเออ หันไปรอบข้างไม่มีใครนะ ยังมีเขาแล้วก็มีเอมมี่อยู่ตรงนี้ เอาเอมมี่ เอมมี่เกี่ยวอะไรก่อน เอมมี่ไม่เกี่ยวใช่ป่ะ แต่คือมันเหมือนกับคุณพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วอะ แล้วพลังงานเนี้ยคือไพ่ก็บอกแล้วว่าเออมันไปต่อได้ ไพ่เชียร์ไหมคะ คือไพ่บอกว่าแล้วแต่คุณนะ เออ ถามว่ามันแล้วแต่คุณเป็นเพราะอะไรนะคะ มันมีพลังงานของสามดาบ เลยต้องพูดว่าแล้วแต่ เพราะว่าคือคนคนนี้เขาอาจจะฮิวใจคุณได้ในเรื่องนึง แต่บางครั้งบางสถานการณ์เราอาจจะไม่ได้ต้องการเรื่องนั้นตลอดไป เก็ตไหม ทุกวันนี้เวลามันยังเปลี่ยนแปลงได้เลยถูกป่ะ ใจคนยากแท้ยังถึงนะคะ วันนี้คุณอาจจะรู้สึกดีกับเขามากๆก็ได้ แต่ว่าวันหนึ่งข้างหน้าคุณอาจจะรู้สึกว่าเออมันฉันอยากสบายกว่านี้ ฉันอยากแฮปปี้กว่านี้ ฉันอยากมีความสุขกว่านี้ ฉันอยากโรยด้วยกลีบกุหลาบมากกว่านี้ ทำไมเจอกับคนคนนี้แล้วมันมีแต่ปัญหา นะคะ นี่มันคู่เวรคู่กรรมของฉันหรือเปล่า คือบางทีคุณอาจจะตัดพ้อกับตัวเองแบบนี้ แต่อย่าลืมนะคะว่าไพ่บอกแล้วว่ามันมันมีพลังงานของการปรับตัว คือคุณต้องเข้าใจกันมากๆก่อน พอคุณเข้าใจกันมากๆ คุณรู้สึกว่าเรามีกันและกันปุ๊บเนี่ย มันไปต่อได้ ไพ่เชียร์ไหม คือไพ่ก็บอกแล้วว่าเออ ถ้าคุณ ยังคือเชียร์ไหมเนี่ยไพ่ควีนถือถ้วยกับหนึ่งเหรียญนะมันก็เชียร์อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะถือเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบทั้งเรื่องของความสุขและความมั่นคงไปได้ แต่โอเคแหละความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีบางเรื่องหรือว่ามีบางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกไม่ดีนะคะ มันเป็นเพราะอะไรบางทีมันก็อาจจะเกิดความแบบเบื่อหน่ายว่าเออมันแค่นี้หรอ มันเซ็งแล้วมันท้อแล้วมันมันพังอีกแล้วอะมันใจมันไม่ได้แบบแข็งแกร่งได้พร้อมตลอดเวลานะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่าเออเธอต้องพยายามแบบ เออคอยดูแลนะหมั่นรักษาหัวจิตหัวใจของตัวเองให้ดีต่อไปไพ่แนะนำอะไรดีคะ คือไพ่ดูไม่ค่อยคือดูเชียร์เนาะแต่ไพ่ก็แล้วแต่คุณนะคะสักส่วนหนึ่ง ดังนั้นค่ะ ไพ่เลยอยากแนะนำว่าให้มองความสุขในปัจจุบัน ไม่ต้องไปมองอะไรที่มันฟุ้งเฟ้อหรือเพ้อฝันเช่นฉันต้องการให้เธอเป็นแบบนั้นฉันอยากให้มันเป็นแบบนี้ไม่ต้องให้มองว่าวันนี้เราได้กินข้าวด้วยกันเราได้มีรอยยิ้มให้กันเราได้คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ด้วยกันมันมีความสุขจังเลยแค่นี้พอนะคะมันเหมือนแบบโอ้ดูหวังน้อยเกินไปหรือเปล่าเอมมี่นะอย่าลืมนะคะว่าสิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นอะไรในเรื่องใหญ่มันมาจากเรื่องเล็กๆเนี่ยแหละดังนั้นถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะมองหาข้อดีนะคะในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้คือเราไม่ได้อยากให้คุณแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเอมมี่เราต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอแต่จริงๆให้คุณเหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าอะไร คือ ขอบคุณตัวเองอะที่ยังมีความสัมพันธ์นี้ขอบคุณความสัมพันธ์นี้ที่ทำให้เรามีวันนี้ทำให้เรามีรอยยิ้มอันนี้คือพลังงานไพ่ที่อยากจะบอกนะคะให้มองถึงความสุขเล็กๆน้อยๆและความสุขเล็กๆน้อยๆเนี้ยเรื่องแปลกใหม่ก็ได้นะมันจะเป็นความสุขที่มันชัดเจนและทำให้คุณสามารถที่จะเออ happy ไปในโลกกว้างได้นะคะอืม บอกแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มัน real มากเลยอะมันเหมือนในนิยาย จะมันไม่ใช่นิยายที่เราอ่านนะแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เราเห็นเลยอะว่าเออมันมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะมันมีเรื่องของการเครียดนะปัญหานู่นนี่นั่นมันมีเรื่องของการรักบ้างเออไม่ชอบบ้างมันมันไม่ได้ดีไปร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนในภาพโซเชียลที่ใครหลายๆคนเขาเห็นถูกป่ะแต่จริงๆมันยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความรักที่ดีของคุณก็คืออย่างน้อยคุณไม่มีใครคุณยังมีเขาคนนี้อยู่เคียงข้างอะแล้วมันไม่ดีตรงไหนใช่ไหม ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เนี่ยโอกาสมันเข้ามาแล้วคุณอย่าไปเลือกอะไรที่มันแบบ ต้องการอะไรที่มันเวอร์เกินความเป็นจริงไม่งั้นคุณก็จะต้องแบบ เสียค่าประสบการณ์ที่แพงกว่าคนอื่นเขานะคะ ไพ่อยากให้คุณมีความสุขกับปัจจุบันค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องไปคาดหวังอะไรที่มันไกลเกินไปนะจงวางแผนชีวิตของตัวเองระยะสั้นก่อนนะคะใกล้ๆก่อนแล้วเดี๋ยวพอใกล้ๆมันเริ่มมั่นคงอะระยะไกลระยะยาวมันจะมาเอง คำแนะนำค่ะ you are safe Reclaim your art อืม แล้วก็มีความสุขคือเนี่ย มันเป็นพลังงานที่แบบ เออคุณต้อง คุณปลอดภัยนะ คุณ safe นะ ที่จะมีคนคนนี้เข้ามาความรักที่ดีครั้งนี้เข้ามา แม้ว่ามันอาจจะ เออ เธอมาผสมเกสรดอกไม้ตรงนี้ ฉันก็จะต้องแบบมีกลีบใบไม้ร่วงโรยหรือเปล่า กลีบดอกไม้ร่วงโรยหรือเปล่า แต่จริงๆมันคือภาวะปกติของชีวิตใช่ป่ะ เขาพลังงานไพ่ก็เลยบอกว่าเธอต้องมีความสุขอะเธอต้องแบบโชว์ไปเลยว่าฉันมีเรื่องราวดีๆอะไร ร้องเพลงไปเลย พูดไปเลย ตะโกนออกไปเลย ว่านี่คือความรักความรู้สึกที่ดีของฉันนะคะ แล้วก็จงพยายามมองอะไรให้มันเป็นเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจ ให้มันมีความสุขนะคะ หรือไม่งั้นคุณทั้งคู่ก็อาจจะต้องไปหากิจกรรมอะไรบางอย่างทำร่วมกัน ดังนั้นถ้าดูจากพลังงานไพ่แล้ว ความรักที่ดีที่จะโคจรมาพบคุณ น่าจะเป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ นี่แหละชีวิตนะคะทำให้คุณเข้าใจว่าทุกเรื่องราวมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเสมอนะคะ แต่เราก็รู้สึกดีแหละที่ยังมีความสัมพันธ์นี้อยู่ในชีวิตของเรานั่นเอง ยังไงมี่ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเลือกกองนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณเจอคนคนนั้นแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ขอให้คุณจงมองแต่จะบอกว่ามองแต่เรื่องดีๆก็อาจจะยากนะ แต่จงเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ สาม กองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ ไฟหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram Emmies Horo ด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ